เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 นะคะได้ออกมาชี้แจงถึงการเลื่อนประชุม RBC กับกัมพูชาจากวันที่ 25 ถึง 27 กันยายนค่ะไปเป็นเดือนหน้ารอรายละเอียดการแก้ปัญหาสแกมเมอร์เก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมไปถึงการจัดการพื้นที่ชายแดนถ้ายังไม่ชัดเจนคุยไปก็เสียเวลาค่ะ พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 ในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่ 1 ระบุถึงสาเหตุที่กองทัพภาคที่ 1 ขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC สมัยพิเศษครั้งที่ 1 ระหว่างกองทัพภาคที่ 1 และภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชาในช่วงวันที่ 25-27 กันยายนนี้ไปเป็นเดือนตุลาคม 2568ว่าสืบเนื่องจากข้อมูลของสองฝ่ายยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรทั้งเรื่องการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนื่องจากแต่ละหน่วยงานที่มีการประสานงานกันอยู่นั้นยังมีการปรับรายละเอียดและมีการเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาจึงยังไม่มีข้อมูลความคืบหน้านำมาเสนอมากนักดังนั้นจึงเสนอให้เลื่อนการจัดประชุมไปอีกเล็กน้อยไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน แต่ว่าทางนี้ก็ยืนยันว่าการประสานการทำงานของทางตำรวจเรื่องปัญหาสแกมเมอร์มีการทำแผนที่เดินหน้าอยู่แล้วและก็ยังต้องรอข้อมูลว่ามีการปรับเพิ่มหรือไม่ส่วนเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคะทางศูนย์ทุ่นระเบิดของกัมพูชาก็มีการเลื่อนการประชุมดังนั้นจึงเห็นว่าหากจะจัดการประชุม RBC ก็ควรที่จะมีรายละเอียดในระดับพื้นที่ที่ชัดเจนไม่เช่นนั้นจะเสียเวลาเปล่าแม้ว่าบางเรื่องอย่างเช่นปัญหาสแกมเมอร์จะเดินหน้าไปแล้วแต่ก็ต้องการเห็นข้อมูลที่อัปเดตเพิ่มเติมให้ชัดเจนรวมทั้งในเรื่องของการจัดการพื้นที่ชายแดน พลตรีสุรวิทย์ยืนยันค่ะว่าจะเลื่อนออกไปไม่นานส่วนจะกระทบต่อไทม์ไลน์ของการประชุม GBC ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้หรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้แต่การประชุม RBC อาจจะเกิดก่อนวันที่ 10 ตุลาคมนี้ก็เป็นได้ซึ่งการเลื่อนประชุมต่างๆก็มีเหตุผลบางอย่างแม้อาจจะมีไทม์ไลน์ไว้แต่หากมีความจำเป็นก็ต้องขยับไป